อีหมากจัดหมอยหอยนางรมอีนมแปดเต้าอีเหย้ากับหมาอีกระดานไม่รู้อีชิงหมาเกิดอีดอกทองอีหอยปัดเผ็ดอีเห็ดต้มยำอีดำปัดเป็ดอีเห็ดแช่เย็นอีหมอยลุงลังโอ้ยสัตว์ดัดจริตคิดว่าหล่อหน้ายังชั่วตัวยังเขียดเกลียดเชียบหายมองนิดมองหน่อยทำเป็นอายกูว่าหมายมึงหลอกไอ้ส้นตีน
คิดว่าด่าเป็นคนเดียวเหรอ ขอสักชุด ช้าคังคกไอ้ลกแผ่นดินไอ้ลิ้นสองแฉกแหวกกอหญ้าไอ้บ้า500ปวกใต้หลังคาประจวบปวดท้องลอกว่องกัญชาปลาไปกินเบ็ดเห็ดสามสีชนีสามรสเสียงดังทังตีเหล็กเด็กปัญญาอ่อนนอนกับกระโปรงโลกต่ออู้กูไม่กลับย่างเกลือเชื้ออหิวามาขี้คอขึ้นสนิมหิมสายขาท่าสุนัขตะวักตะบวยกล้วยตากแห้งแกงฟักทองทองเจ็ดโคตรมดเช็ดเจ็ดเต็มตัวว่าไม่รู้จบขึ้นอืดหืดขึ้นคอหมอแขกเหงือกเผือกลมควันมันสำปะหลังโกดังเก็บโซผัดเผ็ดเป็ดทอดกระเทียมเยี่ยมตกมาหมาเกาเลือดเดินขึ้นหลังถังหมักขี้ดีไม่ห่างเหินเดินไม่ดูทางก้างติดคอหม้อก้นทะลุกระชุก้นรั่วหัวองคชาตกระจาดปลาแห้งแทงไม่เข้ารูปทูแม่กองสององค์คตหดหัวในกระดองสมองเท่าเมล็ดถั่วตัวกินไก่ใจปลาซิวหิวตลอดศกงกเป็นนิจศิลป์หินใต้บาดาลตานักเลงเพลงผิดคีย์สีท้าบ้านจาดเปื้อนข้าวแมลงสาบทรงเครื่องเปลืองข้าวสุกกระปุกตั้งชายขายปลาแดกคนแบกกุ้งถุงข้าวเปลือกเสือกทุกงานหมาสังคมพระห่มสีซี่ศพไม่ฉีดฟอร์มาลีนถิ่นริมรั้ววัวเต่าถุยอุ้ยไร้สังกัดกะปิทั้งคืนหื่นเป็นสันดานขวานผ่าซ่ากากสิ่งปฏิกูลพยูนตากแดดและสองนอจอหนังตะลุงถุงสองใบไข่ลูกเดียวเดียวห่วยห่วยถ้วยสังขยาบูกระต่ายขูดมะพร้าวชาวสวนทุเรียนตะเพียนหางยาวเป้าหางขาฉลาดแต่เรื่องโง่โง่บุรุษมนุษย์สามาเชี่ยวชาญแต่เรื่องชั่วแกงคั่วหอยขมนิยมแต่เรื่องผิดจิตวิปลาสธาตุเงินตาชดายอดหางไม่หลักปักขี้เลนจิ้งเหลนหางไหมตะไคร่ในท่อน้ำยำตับเป็ดผู้เท็จหน้าด้านด้าคอหาส้วมซึมอึมครึมตลอดชาติหาจอมเทียเที่ยตะบันมาปากปากกระโหส้วมสาธารณะกระบะขี้แมวเแก้ว20ฝีพายควายเขาหักปากโคนเลตะเถนตกใต้ถุนในละคุณแผ่นดินเกิดระเบิดแสวงเครื่องพกกระเดือกตำข้าวมะพร้าวห้าวยัดปากกระเบือยัดก้นคอยแต่เลียเตี้ยหมาตื่นปืนกระบอกโคตรไอกระบฏต่อราชบัลลังก์นี่ขนาดคิดไม่ค่อยออกนะเนี่ย
ไอ้สัตว์นี่มึงคิดไม่ออกกันเนี่ยฮะ